สวัสดีครับ หลังจากที่เราห่างหายไป 5 วันเต็มๆนะครับ เนื่องจากติดงานศพพ่อตานะครับขอแสดงความเสียใจกับเจ๊ตาด้วยที่ได้สูญเสียคุณพ่อนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะกลับมาทำคลิปให้ความรู้กับทุกคนนะครับ ซึ่งในวันนี้จะเป็นวันแรกที่เราออกทำงานกันนะ เดี๋ยวผมก็จะมีสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับรถแทรกเตอร์นะครับ ถ้าเกิดว่ารถของเราไม่สตาร์ทเครื่องหลายๆวันนะ ก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องเราต้องดูตรงไหน และสตาร์ทเครื่องปั๊บเราต้องดูตรงไหน เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายแก่รถนะครับ ถ้าเกิดเราไม่5 วันเต็มๆที่เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ และวันนี้เราก็จะออกทำงานและสิ่งแรกที่ทุกคนควรจะรู้ ไม่ใช่ว่าเราขึ้นรถแล้วเราจะสตาร์ทเครื่องแล้วถอยหลังออกไปเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับ มันจะมีจุดที่เราควรจะต้องรู้ต้องดูต้องเช็คนะ ถ้าเกิดเราจอดหลายวันน้ำมันเครื่องมันจะอยู่ข้างล่างเลย ข้างบนมันจะไม่มีอะไรมาเลี้ยงเลย ก็พื้นฐานครับดูระดับน้ำมันเครื่องดูน้ำหม้อน้ำถ้าเป็นรถเก่าๆดูน้ำหม้อน้ำดูน้ำมันเครื่องดูน้ำมัน UDT นะครับก่อนที่สตาร์ท และเมื่อเราเช็คเบื้องต้นเสร็จแล้วนะเราก็ขึ้นไปสตาร์ทรถนะครับและวิธีการขึ้นนะเราต้องเอาขาซ้ายขึ้นก่อนนะ เนี่ยหรือบางคนถ้าเกิดไม่ชินก็เอาขาขวาขึ้นก่อนได้ เกี่ยวอะไรกันไหม
เอาร่องกล้าขึ้นปกมันได้ไหม เล็บเหยียดทางร่องกลางเลยร่องกลางงอมเลย เออปัญญาอ่อนได้ใจจริง
ทุกคน มาดูแค่
อ๋อหนูแก่
อันดับแรกเลยนะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์เราจะต้องดูก่อนว่าไฟตัวไหนมันโชว์มั่งมาเดี๋ยวผมถือกล้องเอง นี่ครับ รถปกติจะต้องมีไฟหม้อแบตแล้วก็รูปหยดน้ำมันนะครับหม้อแบตก็คือไฟหม้อแบตนั่นแหละส่วนรูปหยดน้ำมันนะครับก็คือแรงดันน้ำมันเครื่อง จุดที่สำคัญที่สุดคือตัวแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับเวลาสตาร์ทมันจะต้องดับนะทุกคน นี่ครับเวลาเราสตาร์ทมันจะต้องดับถ้าเกิดไฟรูปหม้อแบตโชว์ก็แสดงว่าไดชาร์จมีปัญหาแต่ถ้าเกิดไฟรูปหยดน้ำมันโชว์ให้เรารีบทำการดับเครื่องนะครับอย่าสตาร์ทนะ จำไว้เลยนะครับถ้าเกิดสตาร์ทเครื่องแล้วไฟรูปหม้อแบตโชว์อันนั้นคือไดชาร์จเสียไม่มีผลต่อรถนะครับเราสามารถทำงานได้แต่ถ้าไฟรูปหยดน้ำมันโชว์นะให้เราทำการดับเครื่องทันทีนะครับอย่าเพิ่งสตาร์ทแล้วเลื่อนรถถ้าเกิดเป็นรถรุ่นใหม่มันจะมีระบบตัดอัตโนมัติไฟรูปหยดน้ำมันโชว์สตาร์ทปั๊บเครื่องจะดับนะครับให้เราสตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำมันจะขึ้นมาเลี้ยงฝาสูบแต่ถ้าเกิดเป็นรถรุ่นเก่าที่ไม่มีไฟโชว์ไม่มีหน้าปัดนะครับให้เราดูเข็มวัดรอบเครื่องถ้าเกิดสตาร์ทปั๊บเข็มวัดรอบเครื่องไม่ขึ้นให้เราทำการดับเครื่องอย่าเพิ่งเลื่อนรถนะครับ และถ้าเกิดเราจอดรถเป็นเวลาสัก5 วันโดยที่เราไม่ได้เลื่อนรถไม่ได้สตาร์ทเลยนะเราควรจะสตาร์ทเครื่องตั้งไว้สักประมาณ5 นาทีนะครับแล้วค่อยออกรถเพื่อให้น้ำมันมันไปเลี้ยงทุกส่วนในร่างกายเพื่อให้ระบบปั๊มไฮดรอลิกได้ขับ น้ำมันในสายในระบบต่างๆ ให้มันเต็มที่และสมบูรณ์ซะก่อนนะครับ ถึงจะทำการออกรถได้นะ ถ้าทุกคนทำได้แบบนี้ เครื่องยนต์รถของเราอยู่กับเราได้นานมากๆเลยครับ และนี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่จอดรถตั้งไว้เป็นเวลานานๆนะ 5 วัน 10 วันนะครับ ให้เช็คให้ดูตามนี้นะครับ และสุดท้ายก็ขอฝากเพจรถแต่งสายใต้แล้วก็ช่อง YouTube แทรกเตอร์โอมนะครับ เราเสร็จงานเสร็จทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาทำคลิปให้สาระความรู้กับทุกคน เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ